หลวงพ่อโสธรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองในจังหวัดฉะเชิงเทราหรือจังหวัดแปดริ้วที่หลายคนคุ้นเคยกันดี หลายท่านอาจจะเคยไปกราบไหว้ขอพรหรือเคยได้ยินกิตติศัพท์ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อองค์นี้มาบ้างแล้ว แต่ว่าเบื้องหลังความศรัทธานั้นเองมันก็ยังมีเรื่องเล่าตำนานปาฏิหาริย์และประวัติศาสตร์เชิงลึกที่มันน่าสนใจอีกมาก ลองจินตนาการดูนะครับในพระอุโบสถใหญ่ริมแม่น้ำบางปะกงนั้นมีผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ที่เปล่งปลั่งไปด้วยทองเหลืองอร่าม รอบๆองค์พระนั้นมีพระพุทธรูปบริวารอีกหลายองค์ด้วยกันที่รายล้อมบนฐานดอกบัวขนาดใหญ่ มีเสียงสวดมนต์แล้วก็ควันธูปที่ลอยกรุ่นไปหมด หลายคนที่มาก็พนมมืออธิษฐานขอพรด้วยใจที่ศรัทธาเต็มเปี่ยมไปหมด ว่ากันว่าหลวงพ่อโสธรนั้น หากขออะไรแล้วก็มักจะได้สมดังใจหวัง ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรนั้นเป็นชื่อที่หลายคนเอ่ยถึงด้วยความเคารพความศรัทธาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งคนไทยจำนวนไม่น้อยเชื่อกันว่าท่านนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก โดยเฉพาะเรื่องการบนบานศาลกล่าว หมายถึงการขอพรแล้วตั้งสัจจะว่าจะนำของมาถวายหรือปฏิบัติบางอย่างหากคำขอนั้นสำเร็จผล และสำนวนที่มักพูดติดปากกันก็คือ ขอพรสิ่งใดก็มักจะสมหวังดังปรารถนา ไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงานการเงินหรือสุขภาพก็ตาม คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนถึงเชื่อมั่นในหลวงพ่อโสธรมากถึงเพียงนี้ อะไรคือหลักฐานหรือกรณีตัวอย่างที่ทำให้กิตติศัพท์เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นเกิดการแพร่หลายไปทั่วประเทศและก็ดังไปถึงยันต่างประเทศเลยทีเดียว หนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจและก็เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้ครับ คือกรณีของนักกีฬาโอลิมปิกชาวไทยน้องเทนนิสที่หลังจากคว้าเหรียญทองในกีฬาเทควันโดในโอลิมปิกปี 2020 ได้สำเร็จ เธอได้นำไข่ต้มจำนวน 1,200 ฟองไปแก้บนถวายหลวงพ่อโสธรตามที่เธอได้บนบานขอไว้ก่อนแข่ง และล่าสุด หลังการแข่งขันโอลิมปิกในปี 2024 เธอได้เผยผ่านไลฟ์สดว่าได้บนไว้อีก 100,000 ฟอง ซึ่งการบนบานด้วยไข่ต้มจำนวนมหาศาลนั้นมันก็เลยกลายเป็นภาพที่หลายคนจดจำได้ แล้วก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่อที่ว่าหลวงพ่อโสธรนั้นดลบันดาลให้พรนั้นสำเร็จได้จริง คนจึงต้องมาแก้บนด้วยของที่สัญญาเอาไว้ การถวายไข่ต้มแก่หลวงพ่อโสธรนั้นกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่โด่งดังและเป็นเอกลักษณ์ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นไข่ต้มด้วยล่ะ มีคำเล่าลือว่าหลวงพ่อโสธรนั้นชอบไข่ต้มจึงนิยมใช้แก้บนกันมาตั้งแต่ดั้งเดิม และบางข้อสันนิษฐานนั้นก็โยงไปถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวฉะเชิงเทราที่เคยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กันมากไข่นั้นจึงหาได้ง่ายและกลายเป็นของมีค่าในเชิงสัญลักษณ์แทนชีวิตแทนความอุดมสมบูรณ์ จึงนำมาถวายเพื่อแสดงความขอบคุณ อย่างไรก็ตามนี้เองถือเป็นความเชื่อที่สืบต่อกันมาไม่มีเอกสารทางการยืนยันแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือภาพกองไข่ต้มจำนวนมหาศาลกลายเป็นสัญลักษณ์ของแรงศรัทธาที่ผู้คนมีต่อองค์หลวงพ่อโสธร นอกจากไข่ต้มแล้วของแก้บนยอดนิยมก็ยังมีพวงมาลัยและก็มีการจ้างนางรำ มารำถวายด้วย หลายคนเมื่อสมหวังแล้วก็จะทำการจัดชุดใหญ่ถวายเลยทีเดียวเช่น ไข่ต้ม99ฟอง พวงมาลัย9พวงหรือจัดนางรำครบชุดเลยทีเดียวเพื่อแสดงถึงความเคารพความศรัทธา ซึ่งบรรยากาศการแก้บนเหล่านี้เองก็ทำให้วัดหลวงพ่อโสธรนั้นคึกคักไปด้วยสีสันและมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในขณะที่ขออะไรก็ได้กลายเป็นภาพจำของหลวงพ่อโสธรนั้นกลับมีคำบอกเล่าปากต่อปากในหมู่สายมูว่า มีอยู่สองเรื่องด้วยกันที่ห้ามขอจากหลวงพ่อโสธร ซึ่งถือเป็นความเชื่อเฉพาะถิ่นที่มันน่าสนใจเลยทีเดียว และเรื่องแรกก็คือห้ามขอเรื่องเกณฑ์ทหาร คนหนุ่มที่ต้องไปจับใบดำใบแดงมักจะไปบนขอให้รอดไม่ต้องเป็นทหาร จะเชื่อกันไหมครับว่าหลวงพ่อโสธรนั้นโปรดให้คนเป็นทหารรับใช้ชาติอย่างมาก จึงไม่ควรอธิษฐานขอให้จับได้ใบดำ เพราะว่านอกจากจะไม่สมหวังแล้วยังถือว่าไม่เคารพเจตนาของท่านอีกด้วย และเรื่องที่สองก็คือ ห้ามขอเรื่องขอบุตรเด็ดขาด ซึ่งข้อนี้อาจจะขัดกับหลายคนเข้าใจนะครับ เพราะว่าจริงๆคนจำนวนมากก็มักจะไปขอลูกกับหลวงพ่อแต่เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังทีหลังครับ แต่ความเชื่ออีกด้านหนึ่งเล่าว่าหากบนขอลูกท่านนั้นอาจจะส่งวิญญาณทหารที่เสียชีวิตกลับมาเกิดซึ่งเด็กนั้นอาจจะร่างกายไม่ครบสมบูรณ์ตามความเชื่อ เพราะว่าเหมือนทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากสงคราม ฟังดูแล้วอาจจะดูน่าขนลุกอยู่เหมือนกันนะครับ แน่นอนครับว่านี่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นครับ คุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไร เชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่แท้วิจารณญาณของแต่ละท่าน หากผู้ฟังทุกท่านได้มีโอกาสไปเยือนวัดโสธรวรารามวรวิหาร หรือที่เรียกติดปากกันว่าวัดหลวงพ่อโสธร มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ควรรู้เพื่อเตรียมตัวครับ ปัจจุบันวัดหลวงพ่อโสธรนั้นมีพระอุโบสถอยู่สองหลังด้วยกัน ในบริเวณใกล้กันนั้นคือพระอุโบสถหลังใหม่ ซึ่งเป็นอาคารใหญ่ทันสมัยตั้งเด่นอยู่ด้านหน้าเลยครับ และพระอุโบสถหลังเก่าซึ่งอยู่ด้านข้างมีขนาดเล็กกว่า หลวงพ่อโสธรองค์จริงนั้น ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถหลังใหม่ ส่วนองค์จำลองนั้นอยู่ในโบสถ์หลังเก่าครับ ซึ่งทางวัดนั้นได้ทำการจัดสร้างองค์จำลองขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ไม่หวังดีเข้าถึงองค์จริงได้ง่าย และก็เพื่อรองรับสาธุชนที่จำนวนมากที่มากราบไหว้ในแต่ละวันนั่นเอง วิธีอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโสธรนั้น ตามคำแนะนำของผู้รู้ก็คือ ให้ตั้งนะโมสามจบ กล่าวคำบูชาหลวงพ่อ ซึ่งมีบทสวดเฉพาะแต่หากจำไม่ได้ จะตั้งจิตระลึกถึงคุณพระพุทธคุณของหลวงพ่อก็ได้ครับ แล้วขอพรเพียงข้อเดียวอย่างเฉพาะเจาะจง กล่าวชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของตน พร้อมบอกว่าจะนำสิ่งใดมาถวายหากสำเร็จ เขาว่ากันว่า ขอทีละหลายเรื่อง ท่านก็จะไม่รู้ว่าจะให้เรื่องไหนดี บางคนเชื่อว่า ถ้าขอสองอย่างนั้นก็จะสำเร็จเพียงแค่อย่างเดียว เพราะว่าฉะนั้นเอาให้ชัวร์ครับ ขอเพียงข้อเดียวพอ ส่วนเรื่องที่มักจะมาขอกันมากก็คือ การงานธุรกิจ โชคลาภเงินทอง และสุขภาพความปลอดภัยของครอบครัวครับ นอกจากนี้ที่โด่งดังมากๆก็คือ เรื่องการขอลูกครับ ครอบครัวไหนที่มีบุตรยาก ว่ากันว่าถ้ามาขอพรกับหลวงพ่อโสธรแล้ว ก็จะสมหวังกันมานักต่อนนักแล้ว ถึงขนาดมีคำบอกกล่าวว่า อยากมีลูกเร็วทันใช้ ต้องมาที่นี่เลยทีเดียว ซึ่งมันก็ย้อนแย้งกับความเชื่อเรื่องข้อห้ามการขอลูกนั่นเอง ที่ผมได้เล่าไปในข้างต้นจริงไหมครับสำหรับคู่รักที่แต่งงานแล้ว หรือใครคิดจะวางแผนมีบุตรนั้น ก็มักจะมาไหว้บนบานที่นี่กันมากครับ บางคนจัดไข่ต้มเป็นร้อยฟองมาถวาย ถ้าได้ลูกสมใจ บางก็พานางรำมารำแก้บนถวายกันอย่างเอิกเกริก ถือว่าเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่วัดแห่งนี้นั้นได้กลายเป็นที่พึ่งทางใจให้กับหลายครอบครัวครับ ในยุคปัจจุบันที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าทำไมผู้คนยังศรัทธากับการบนบานกันอยู่ จริงอยู่ว่าบางทีอธิษฐานไปก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญที่สมหวังหรืออาจจะเกิดจากความพยายามของเราเอง แต่ความเชื่อเหล่านี้เองครับมันก็ไม่เคยหายไปจากสังคมไทยเลย คราวนี้ครับ เราจะพาย้อนเวลากลับไปสู่ตำนานอันเลื่องลือของหลวงพ่อโสธร ที่ไม่ว่าใครพูดถึงก็ต้องกล่าวขานถึงปาฏิหาริย์พระลอยน้ำ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการมาประดิษฐานณวัดแห่งนี้ และเป็นเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่ถูกถ่ายทอดกันมา มากกว่าถึง200 ปีตามตำนานที่ชาวแปดริ้วเล่าสืบๆกันมา เดิมทีหลวงพ่อโสธรหรือพระพุทธโสธรนั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา แต่ว่าท่านนั้นลอยน้ำมาครับ กล่าวก็คือในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาบ้านเมืองเกิดระส่ำระสายเกิดเหตุเพศภัยบางอย่างบางฉบับว่าเป็นช่วงศึกสงคราม พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จำนวนหนึ่งทางภาคเหนือนั้นจึงแสดงปาฏิหาริย์หลบลี้ภัยล่องมาตามสายน้ำเพื่อมาประดิษฐานณที่แห่งใหม่ บางก็ว่ามี3พี่น้องบางก็เล่าว่าจริงๆแล้วมี5พี่น้องด้วยกัน ลองนึกภาพตามนะครับแม่น้ำบางปะกงเมื่อประมาณ200กว่าปีก่อน สองฝั่งยังคงเป็นเพียงแค่ป่าโปร่งและก็มีเพียงแค่ไร่นา ชาวบ้านทำการประมงและก็สัญจรทางน้ำกันเป็นหลัก อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ฮือฮากันไปหมด มีคนพบวัตถุเรืองรองโผล่จากกลางสายน้ำพอไปดูไกลๆก็เห็นว่าเป็นองค์พระพุทธรูป ชาวบ้านก็แห่กันมาดูแล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่เลยทีนี้ ลุยน้ำช่วยกันฉุดลากด้วยหวังจะอัญเชิญขึ้นจากฝั่ง แต่ยิ่งดึงเชือกก็ยิ่งขาด น้ำในแม่น้ำที่เคยไหลเอื่อยๆกลับหมุนวนอย่างน่ากลัวเหมือนมีพลังงานลึกลับคอยกั้นเอาไว้ จนเกิดเสียงร่ำลือเริ่มหนาหูว่า ท่านนั้นยังไม่อยากขึ้น ต้องไปเชิญอาจารย์ผู้เรืองเวทมาช่วย ทันทีที่พิธีอัญเชิญจัดขึ้นทำการร่ายคาถาบูชาโปรยดอกไม้ธูปเทียน ริมฝั่งน้ำเนืองแน่นไปด้วยคนแต่งชุดขาวยืนพนมมือ พระอาจารย์ได้เวลาสวดมนต์อัญเชิญเทวดา จู่ๆมีคนเห็นด้ายสายสิญจน์เส้นหนึ่งลอยละล่องออกจากมือพระอาจารย์ลงสู่น้ำ และปาฏิหาริย์ก็บังเกิด องค์พระค่อยๆลอยสูงขึ้นพ้นผิวน้ำ ด้ายเส้นนั้นไปคล้องรัดพระหัตถ์เข้าอย่างพอเหมาะ ชาวบ้านรีบกรูเข้าไปช่วยฉุดดึงเชือกอีกครั้ง คราวนี้พระก็ขยับเขยื้อนขึ้นมาอย่างง่ายดาย ทุกคนเปล่งเสียงดีใจชัยโยด้วยความปีติยินดี แล้วนำหลวงพ่อขึ้นประดิษฐานบนแท่นอย่างสมพระเกียรติ พิธีบวงสรวงอัญเชิญหลวงพ่อที่ขึ้นจากน้ำในครั้งนั้นได้กลายเป็นต้นแบบให้วัดหลวงพ่อโสธรถือปฏิบัติในการบูชาท่านเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ ในแต่ละปีทางวัดและชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา จะร่วมใจกันจัดงานสมโภชหลวงพ่อโสธรอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์ปาฏิหาริย์และแสดงความกตัญญูต่อองค์พระที่ปกปักรักษาบ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเพณีแห่องค์หลวงพ่อทางน้ำก็เป็นธรรมเนียมสำคัญที่สืบทอดกันมามากกว่า 133 ปี ในการแห่ทางน้ำนั้นทางวัดจะอัญเชิญหลวงพ่อโสธรจำลอง มาประดิษฐานบนเรือบุษบกที่ทำการตกแต่งอย่างสวยงามล่องไปตามแม่น้ำบางปะกงให้ชาวบ้านทั้งสองฝั่งแม่น้ำได้กราบนมัสการได้อย่างทั่วถึง ซึ่งในอดีตมีบันทึกว่าจุดเริ่มต้นของประเพณีนี้มาจากการเกิดโรคระบาดทางน้ำในท้องถิ่น เมื่อชาวบ้านร่วมใจกันบนบานขอให้หลวงพ่อโสธรนั้นช่วยขจัดโรคร้ายด้วยการอัญเชิญองค์พระล่องเรือไปตามลำน้ำเพื่อทำการโปรดสัตว์ปัดเป่าเคราะห์ภัย ปรากฏว่าโรคระบาดนั้นก็สงบลง ชาวบ้านจึงสำนึกในบุญคุณและจัดพิธีแห่ทางน้ำเป็นประจำทุกปีเรื่อยมา งานแห่หลวงพ่อทางน้ำนั้นถือเป็นเทศกาลใหญ่ของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยทีเดียวครับ โดยทุกอำเภอนั้นจะส่งเรือตกแต่งเข้าร่วมขบวนอย่างครึกครื้น ชาวบ้านตามชุมชนริมน้ำก็จะทำการตั้งโต๊ะหมู่บูชามีพร้อมดอกไม้ธูปเทียนรอรับองค์หลวงพ่อที่จะล่องน้ำผ่านมา บางบ้านก็จุดประทัดเสียงดังสนั่นทั้งคุ้งน้ำเพื่อทำการต้อนรับ ขณะที่อีกหลายบ้านก็จะนำกระจกเงาบานใหญ่ ออกมาส่องสะท้อนแสงอาทิตย์ไปที่องค์พระบนเรือ เป็นความเชื่อว่าการได้ส่องแสงสะท้อนองค์พระเข้าบ้านนั้นจะทำให้เกิดสิริมงคลอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปี ส่วนบนเรือหลวงพ่อเมื่อผ่านชุมชนไหนก็จะมีประชาชนลงเรือตามไปใกล้ๆเพื่อจะทำการปิดทององค์พระ บางคนก็โยนพวงมาลัยขึ้นไปถวาย ซึ่งถือว่าเป็นบรรยากาศแห่งความศรัทธาที่มันมีความงดงามมากเลยทีเดียวครับ พอถึงช่วงงานประจำปีทีไร เมืองแปดริ้วก็เต็มไปด้วยผู้คนเศรษฐกิจชุมชนก็พลอยได้อานิสงส์ไปด้วย และแน่นอนครับบรรดานักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาด ขนาดเลขข้างเรือของหลวงพ่อที่ใช้แห่ยังกลายเป็นเลขเด็ดได้ให้คอหวยนั้นจ้องกันตาเป็นมันทุกปี พระพุทธโสธรหรือหลวงพ่อโสธรนั้น ในข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์โดยมีเบาะแสแรกมาจากเอกสารของกรมศิลปากรที่ได้ทำการตรวจสอบองค์พระพุทธโสธรอย่างละเอียด เมื่อคราวบูรณะใหญ่ประมาณปีพุทธศักราช 2543 โดยจากวัสดุโครงสร้างภายในแล้วและรูปแบบศิลปกรรม กรมศิลป์สรุปว่าหลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นราวพุทธศตวรรษที่ 20 หรือประมาณ 500 ปีมาแล้ว กล่าวอีกอย่างก็คือท่านน่าจะถูกสร้างขึ้นในช่วงของต้นกรุงศรีอยุธยา อาจจะในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยา ประมาณปีพุทธศักราช 1991 ถึง 2031 ก็เป็นได้ หากณปัจจุบันในปีพุทธศักราช 2568 ก็ราวประมาณ 5-6 ศตวรรษเลยทีเดียวที่องค์พระได้ถือกำเนิดขึ้นมา ตอนบูรณะใหญ่นั้นกรมศิลป์ได้ทำการเปิดองค์พระลอกปูนลงรักปิดทองออกเพื่อเสริมความมั่นคงก็กลับพบว่า องค์หลวงพ่อนั้นประกอบขึ้นจากหินทรายหลายชิ้นยึดต่อกันแล้วจึงพอกปูนลงรักปิดทองเป็นรูปองค์พระอยู่ภายนอก จำนวนชิ้นหินทรายที่ว่าคือจำนวน8ชิ้นบางแหล่งบอกว่ามี11ชิ้นด้วยกัน โดยแกะสลักหินทรายแต่ละส่วนก่อนนำมาประกอบเป็นโครงพระทั้งองค์ จากนั้นฉาบปูนลงรักปิดทองให้เนียนสนิทจนดูเป็นพระองค์เดียว เทคนิคการสร้างแบบนี้เป็นเทคนิคที่พบในสมัยอยุธยาตอนต้นจริงๆครับซึ่งเมื่อรวมกับพุทธลักษณะอื่นๆแล้วก็ช่วยยืนยันอายุของหลวงพ่อโสธรนี้ได้ดีขึ้น พุทธลักษณะของหลวงพ่อโสธรนั้นเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ คือพระอริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิลาบโดยมีขาขวาทับขาซ้ายซึ่งเป็นตามแบบปางสมาธิมาตรฐานมีขนาดหน้าตักกว้าง5 ฟุต 6 นิ้ว สูง6 ฟุต 7 นิ้วหรือประมาณหน้าตัก 1.65 เมตร สูง 1.98 เมตรถือว่าเป็นพระขนาดค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับพระประธานในโบสถ์ครับ จากการศึกษาของกรมศิลปากรพบว่าองค์หลวงพ่อโสธรนั้นมีรูปแบบศิลปกรรมที่มีเอกลักษณ์คือพระพักตร์ค่อนข้างกลมแป้นหรือหน้ากลมออกแบนเล็กน้อยมีพระขนงโก่งหรือคิ้วโก่งโค้งมีพระเนตรเล็กเหลือบต่ำหรือดวงตาเล็กและมองต่ำสื่อถึงความมีเมตตาลุ่มลึกมีขมวดพระเกศาเล็กและพระรัศมีเป็นทรงสูงคล้ายเปลวไฟพุ่มสูงๆครับสัดส่วนองค์พระโดยรวมพระอุระหรืออกค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับพระเพลาหรือตักที่มีขนาดกว้างให้ความรู้สึกสงบหนักแน่นพระหัตถ์และปลายพระบาทมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับลำตัวทำให้ท่านั่งดูอ่อนช้อยส่วนจีวรสังคติที่พาดอกนั้นเป็นแผ่นใหญ่ยาวลงมาถึงพระนภีหรือท้องและปลายแยกเป็นสองชายคล้ายเขี้ยวตะขาบซึ่งลักษณะชายสังคติแบบเขี้ยวตะขาบนี้เองเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของพระพุทธรูปยุคอยุธยาตอนต้นครับ วัดโสธรวรารามวรวิหารก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานควบคู่มากับหลวงพ่อครับ มีหลักฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายโดยมีชื่อเดิมว่าวัดหงส์เพราะว่ามีเสาหงส์ตั้งอยู่ ต่อมาเสาหงส์นั้นได้ทำการหักลงเหลือแต่โคนเสา ชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดเสาธง และเมื่อตัวเสานั้นดันกลับหักตรงท่อนบนลงมาอีกชาวบ้านก็เลยเรียกว่า วัดเสาธงทอน ทอนก็คือหักเป็นท่อนครับ คำว่าเสาธงทอนมันก็เลยเพี้ยนเสียงมาเป็นเสาทอนแล้วก็โสธรตามสำเนียงชาวบ้าน จึงอาจเป็นที่มาว่าพระนั้นได้รับนามหลวงพ่อโสธรมาตอนแรก คือมาจากชื่อวัดไม่ใช่ตั้งชื่อวัดตามพระครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของหลวงพ่อโสธรที่ผมได้เรียบเรียงมาให้ฟังกันนะครับ ตั้งแต่ความศักดิ์สิทธิ์และความศรัทธาของผู้คนตำนานปาฏิหาริย์ลอยน้ำและพิธีกรรมสืบทอด ข้อมูลประวัติศาสตร์ความเป็นมาจนถึงความงามทางพุทธศิลป์ ซึ่งหลวงพ่อโสธรนั้นจึงไม่ใช่เพียงวัตถุโบราณล้ำค่าที่อยู่ใต้ความดูแลของกรมศิลปากรแต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยนับตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบัน หากให้พูดครบถ้วนก็คงต้องบอกว่าหลวงพ่อโสธรนั้นเป็นทั้งตำนานทั้งประวัติศาสตร์และทั้งศิลปะที่หลอมรวมกันจนยากจะแยกออกจากกันได้ ไม่ว่าคุณจะมองหลวงพ่อโสธรผ่านมุมมองแบบไหนจะในฐานะผู้ศรัทธาที่เชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ในฐานะนักท่องเที่ยวที่ชื่นชมความงามของพระและวัด หรือในฐานะนักวิชาการที่สนใจหลักฐานเชิงประจักษ์ หลวงพ่อโสธรก็ยังคงดำรงอยู่ในความทรงจำของผู้คนอย่างทรงคุณค่าเสมอ และในท้ายที่สุดนี้บางทีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการที่พระพุทธรูปองค์หนึ่งสามารถสร้างความสามัคคีและความหวังให้แก่ชุมชนได้ยาวนานถึงเพียงนี้หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รู้จักกับหลวงพ่อโสธรมากขึ้นในหลายแง่มุม และผมก็ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบและพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ